สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 28 กันยายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้นะคะเรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะเป็นอย่างไร จัตริกนะคะ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ จัตริกราชินีเหรียญนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะ กรมที่ดินนะคะ จะซื้อจะขายนะคะ การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะนะตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ บางคนอาจจะทำงานเข้ากะดึกได้ด้วยนะคะนะต้องพยายามหาเวลาพักผ่อนนะคะ พักผ่อนเยอะๆระวังความดันนะคะปวดหัวไมเกรนวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆพวกนี้ต้องระวังนะคะ ราชาไม้เท้านะคะ การงานมีความมั่นคงนะคะ หรือบางคนมีโอกาสได้ เปลี่ยนตำแหน่งได้ปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะมีความละเอียดมีความรอบคอบ มีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ คนวันอาทิตย์มีสติมีปัญญา มีสมองที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะละเอียดนะคะนะรวมทั้งน้องๆหนูๆนะคะ ที่สมัครกำลังเรียนนะคะนะในช่วงนี้นะคะ การเรียนการศึกษานะคะ เกรดนะคะอัพขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงาน บางคู่อาจจะอยู่กันคนละที่นะคะนะอยู่กันคนละจังหวัดนะคะ อยู่กันคนละอำเภอ หรือบางคนอยู่บ้านเดียวกันนะคะทำงานสวนทางกันได้ด้วยนะคะนะ แปดถ้วยนะคะ คนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ พลัดพรากหรือว่าสวนทางเวลาสวนทางกันได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินซะมาก หรือใครบางคนนะคะยัง เขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลข1080นะคะ1080นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ6เหรียญนะคะในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวาบางคนนะคะอาจจะมีโอกาส ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญได้ด้วยนะคะนะการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะนะจิตใจดีงามนะคะในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะบางคนอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะอาจจะคนเป็นคนในครอบครัวนะคะเป็นบุตรหลานบริวารเป็นคนที่เรารักเป็นคนที่เราเป็นห่วงได้ด้วยนะคะ นะรวมทั้งตัวเราก็มีโอกาสที่จะต้องไปหยิบไปยืมเงินจากคนในครอบครัวนะคะจากคุณภรรยาจากคุณสามีจากคุณพ่อคุณแม่นะคะพี่ป้าน้าผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะนะการเงินเขาเรียกว่ารายจ่ายรออยู่หน้าประตูเลยนะคะ5เหรียญ6เหรียญนะคะนะใบบินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่ค่านั่นเต็มไปหมดนะคะหรือบางคนเรียกว่ามีโอกาสต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะได้ด้วยนะ5เหรียญนะคะเงินก้อนที่ รออยู่นะคะที่ต้องเขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะรัดเข็มขัดนะคะ10ดาบนะคะนะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเครียดเลยบางคนนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินในช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะนะระบบบางคนนะคะปวดหลังนะคะหมอนัดฝังเข็มหรือเปล่านะคะปวดตามเนื้อตามตัวปวดกระดูกสันหลังได้ด้วยนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเราอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยหรือว่ามีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคลนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะแต่คุณก็ยังมีเงินเข้ามานะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ8เหรียญนะคะยิ่งขยันเราก็สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้เอาตัวรอดได้นะคะนะยังไงก็เอาตัวรอดได้ใครที่ทำประเภทงานประเภทโชว์ฝีมือนะคะประเภทช่างนะคะ นะ ลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าสั่งออเดอร์อยู่ตลอดนะคะนะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะ8เหรียญนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่นะคะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินซะมากนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเอาเลขจากคนเสียชีวิตมาเสี่ยงนะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข6508นะคะ6508นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร7ดาบ อัศวินดาบคนวันอังคารในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะหรืออยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรือเปล่านะคะบางคนอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะ7ดาบนะคะนักทหารขโมยดาบนี้ออกจากค่ายนะคะนะอาจจะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ทวงสินได้ด้วยนะคะนะการเงินอาจจะ หรือบางคนมีโอกาสหยิบยืมนะคะทางการเงินจากหนี้นอกระบบนะคะกดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะนะแต่คุณก็พยายามที่จะต่อสู้นะคะอัศวิน ดาบนะคะพยายามที่จะต้องรอดนะคะต้องรอดต้องไหวนะคะพร้อมลุยพร้อมสู้อยู่แล้วนะคะ นะทุกอย่างนะคะจะผ่านพ้นไปด้วยความสามารถนะคะรวมทั้งในช่วงนี้นะคะคนวันอังคารมีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันได้ด้วยนะคะ2ดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ เอกสารการ กู้หนี้นะคะได้ด้วยนะคะ The Hierophant นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะให้มองหาผู้ใหญ่นะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะนะอาจจะเป็นคุณพ่อนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเราที่เป็นห่วงเรานะคะนะมองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะให้ความเมตตากับเราช่วยเหลือเรานะคะรวมทั้งในช่วงนี้นะคะมีโอกาสบางคนนะคะเครียดอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์ขอพรนะคะเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับการทำบุญได้ด้วยนะคะนะหรือบางคนก็อาจจะเขาเรียกว่าชอบสวดมนต์นะคะนะนั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านในสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นสิ่งที่ดีนะคะนะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะนะจะทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้นนะคะนะในช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรืองานทางด้านประเภทร้านขายโทรศัพท์มือถืออะไรชิ้นเล็กๆนะคะอะไรรถอะไรพวกนี้นะคะนะอะไรยวดยานพาหนะนะคะดีนะคะนะมีก็เรียกว่าธุรกิจ ยังไปได้ดีอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของ ใครบางคนนะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ด้วยนะคะหรือระวังซ่อมแซมตกหล่นนะคะสูญหายก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนวันอังคารคนมีคู่ครองนะคะนะใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนปกปิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะบางคนแอบมีกิ๊กหรือเปล่านะคะแอบมีคนคุยหรือเปล่าหรือมีบางอย่างที่ปกปิดนะคะนะได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจาก ทางโลกออนไลน์นะคะแต่ต้องดูนะคะเพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะอาจจะมีเจ้าของหรือเรียกว่าคบมากกว่า1คนได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเสี่ยงเซียมซีนะคะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7025นะคะ7025นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไร คนวันพุธ7ดาบนะคะใครหลายๆคนนะคะนะอึดอัดใจบางสิ่งบางอย่างนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะมีโอกาส หยิบยืม การเงินจากคนอื่นนะคะเรียกว่ามีโอกาสหยิบยืมเงินจากหนี้นอกระบบได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ8เหรียญนะคะแต่คุณก็ยังมีเงินเข้ามานะคะยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภท ธุรกิจส่วนตัวนะคะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะนะโดยเฉพาะประเภทช่างนะคะนะลูกค้ายังมีเข้ามาสั่งออเดอร์อยู่นะคะยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้า เชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะ สี่ถ้วยบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเผื่อใจบ้างนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะในสิ่งที่เราคาดหวังเขาเรียกว่าความไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะอย่าไปเร่งกับเวลานะคะอย่าไปฟิกกับเวลานะคะ Devil นะคะ Devil เขาเรียกว่าไพ่แห่งกิเลสนะคะอยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเอง คาดหวังไว้นะคะนะเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ Devil สี่ถ้วย7ดาบนะคะ นะในช่วงนี้นะคะระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่คิดอยากจะ หยิบยืมเงินจากหนี้นอกระบบอาจจะ ต้องเสียดอกแพงนะคะก็ได้นะคะนะด้วยอิทธิพลของ Devil นะคะ Devil 7ดาบนะคะเรียกว่าการโดนเอารัดเอาเปรียบจากนายหน้านะคะหรือเสียดอกที่มันค่อนข้างสูงได้ด้วยนะคะหรือนะคะอาจจะ เขาเรียกว่าระวังเกี่ยวข้องกับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะระวังกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะที่จะกลับมานะคะใครที่เป็นอยู่แล้วนะคะนะรวมทั้งปวด ข้อนะคะนะปวดตาม นิ้วล็อกพวกนี้นะคะก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะปวดเข่านะคะระบบเกี่ยวข้องกับกระดูกได้ด้วยนะคะ นะในช่วงนี้คนวันพุธมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะนะมีโอกาสดริ้งดื่มตามผับตามบาร์ได้นะคะมีโอกาสที่ได้เจอคนในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะนะแต่มันเป็นความรักที่ฉับฉวยนะคะผ่านมาและผ่านไปนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะขอโทษคนมีคู่นะคะคนมีคู่ ใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินแอบยักยอกเงินนะคะได้ด้วยหรือมีกิ๊กมีคนแอบคุยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภได้แต่ต้องอย่าลืมบวก1ลบ1ตัวสุดท้ายนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งใจมีโอกาสเฉียดได้นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข7845นะคะ7845นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส3ถ้วยนะคะ3ไม้เท้า การงานนะคะในช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสได้ขยับขยายหรือใครบางคนกำลังคิดอยากจะขยับขยายงานอยู่หรือเปล่านะคะ นะบางคนอาจจะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะในช่วงนี้เกี่ยวกับด้านของการงานเขาเรียกว่ามีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะนะรวมทั้งนะคะอาจจะมีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะงานฉลองนะคะนะงานสังสรรค์งานในฮาปาร์ตี้นะคะริ้งดื่มนะคะได้ด้วยนะคะ นะราชินีไม้เท้านะคะมีความมั่นคงเกี่ยวกับด้านของการงานที่ทำอยู่นะคะใครว่างงานนะคะมีโอกาสได้งานนะคะอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ราชาไม้เท้างานเยอะนะคะคนวันพฤหัสในช่วงนี้เขาเรียกว่าทำงานทั้ง7วันนะคะนะมีงานเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบหรือใครที่ทำอยู่แล้วนะคะมีโอกาสได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของความรักคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเจอกันในสายงานนะคะนะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าหรือบางคนก็อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะนะมองดูสังเกตดูนะคะอาจจะปิ๊งปังนะคะในสถานที่ทำงานได้ด้วยส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ โชคลาภนะคะใครที่เจ้าการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข3300นะคะ3300นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ ราชาไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีความมั่นคง มีความขยัน มีความกระตือรือร้นนะคะ นะใครที่ว่างงานนะคะนะหรือบางคนก็เรียกว่ากำลังวางแผนเกี่ยวกับด้านของการงานอยู่นะคะ ในช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะนะขออย่าอยู่เฉยนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ มีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ บุตรหลานบริวารที่อยู่ไกลๆนะคะ อาจจะมาหาหรืออาจจะส่งเงินมาให้นะคะ แต่เป็นข่าวที่ดีนะคะ8เหรียญนะคะ การเงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขอยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะใครที่ทำประเภทโชว์ฝีมือ ประเภทช่างนะคะนะหรืองานทางด้านที่เราทำอยู่นะคะ เรียกว่าเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะนะ8เหรียญนะคะ9ดาบในช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครที่เครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ว่างงานตกงานอยู่นะคะ ก็จะได้งานนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ อย่าไปคิดเยอะนะคะ ขอใช้ความขยันหน่อยนะคะ ออกหางานทำนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ หลับไม่สนิท หลับไม่เต็มตื่น หลับไม่เต็มอิ่มนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรนนะคะ วิงเวียนศีรษะความดันพวกนี้นะคะ เจ็บคอนะคะ มีเสมหะ ใครที่ทำงานทางด้านประเภท ลูกจ้างประจำนะคะ ใครบางคนมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงงานได้ด้วยนะคะ เรียกว่าจุดหักเห แต่ยังไงคุณก็จะได้งานใหม่นะคะนะด้วยอิทธิพลของ ราชาไม้เท้านะคะ แล้วก็เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนคนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานและก็การเงินซะมากนะคะ โชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารจะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข 0089 นะคะ 0089 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์คะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะ อัศวินไม้เท้า มีดวงเดินทางนะคะสำหรับ คนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ บางคนนะคะนะโดยเฉพาะประเภทเซลล์นะคะ เซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครในช่วงนี้นะคะนะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีความเพียรพยายาม มีความกระตือรือร้นดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะอาชีพประจรลงเท้านะคะ Temperance นะคะ นะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ เน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะ ก็จะยิ่งดีนะคะ หรือประเภท Delivery นะคะ ส่งถึงที่นะคะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่พวกนี้นะคะนะก็ ค่อนข้างจะ โดดเด่นนะคะนะสามไม้เท้านะคะทำงานทั้ง7วันนะคะการงานเขาเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะบางคนทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ นะเรียกว่ามีความขยันมีความ กระตือรือร้นนะคะเกี่ยวกับการงานดีนะคะ The Moon นะคะนะพักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะ วิงเวียนศีรษะต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเวลากันนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะคนโสดนะคะบางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้โดดเด่นเรื่องน้ำพักน้ำแรงนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0438นะคะ0438นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ